ปิดทองหลวงปู่คำครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีค่ะ
ครับเจ้าคณะภาคสิบห้าเจ้าวาดวัดคลองวานพระราม
ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พระธรรมวชิรสิทธาจารย์เจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดคลองวานพระอารามหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเปิดงานประจำปีปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่คำสุวรรณโชโต หรือพระครูประสิทธิ์วรการอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองแก อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังยอดพระสงฆ์ห้าแผ่นดินครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี พร้อมด้วยพระราชรัตนวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าอาวาสวัดกุยบุรี พระครูสถิตญาณโสพลเจ้าอาวาสวัดหนองแก พระเถระเจ้าอาวาสวัดต่างๆรวมสิบรูปนายชีพสุขศรีสทหัวหิน ศิษยานุศิษย์และประชาชนจำนวนมากร่วมในพิธี ที่วัดหนองแกอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เก้า วัน เก้า คืน ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของฝากหัวหิน การจำหน่ายสินค้าราคาถูก เครื่องอุปโภคบริโภค เฟอร์นิเจอร์ ไม้ดอกไม้ประดับ บูธอาหารพื้นบ้าน ขนมพื้นถิ่น รำวงย้อนยุค ศิลปินนักร้องและวงดังอีกหลายคณะทุกค่ำคืนตลอดจัดงาน จึงขอเชิญประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมงานบุญได้ตามวันดังกล่าว พระครูประสิทธิ์วรการหรือหลวงปู่คำ มีนามเดิมว่าคำสุขศรี เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตรงกับรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โยมบิดามารดาชื่อนายอิ่มและนางแจ้งสุขศรี หลังคลอดบุตรชายใหม่ๆ โยมบิดามารดาได้นำบุตรชายยกให้เป็นบุตรบุญธรรมหลวงปู่นาควัดหัวหิน ยอดพระเกจิชื่อดัง ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวหัวหิน โดยหลวงปู่นาคได้ตั้งชื่อเด็กชายว่าทองคำ แต่คนทั่วไปมักเรียกชื่อท่านสั้นๆว่าคำ ท่านได้เข้าอุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ณ วัดหัวหิน เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระครูวิริยะธิกาลีหลวงปู่นาควัดหัวหินเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูธรรมโสภิตหลวงปู่เปี่ยมวัดเกาะหลักเป็นกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ละไมอมรธรรมโมวัดหัวหินเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุวรรณโชตู หลังจากที่ได้อุปสมบทแล้วหลวงปู่คำท่านได้จำพรรษาณวัดหัวหิน จากการที่ท่านได้ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่นาคอย่างใกล้ชิด ทำให้ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ ควบคู่ไปกับการฝึกสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้น จนทำให้ท่านได้แตกฉานในพระปริยัติธรรมต่างๆเป็นอย่างดี ต่อมาท่านได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองแกอำเภอหัวหิน จนมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี แปดสิบเอ็ด พรรษา นับได้ว่าท่านเป็นพระสุปฏิปันโนที่มีอายุยืนยาวนานรูปหนึ่งของเมืองไทย
นิกชนทุกท่านวันนี้ ได้เป็น พิธีเปิดงานประจำปีปิดทองหลวงปู่คำหรือพระครูประสิทธิวรการหลวงปู่คำสุวรรณโชโต อดีตเจ้าวาดวัดหนองแกอดีตเจ้าคณะตำบลหนองแก วันนี้เป็นวันแรก จะมีถึงวันที่ห้าเมษายน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบแปด มีนาถึงวันที่ห้าเมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มาร่วมทำบุญ ปิดทองรูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่คำสุวรรณโชโต ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ของเราทั้งหลาย ขอญาติโยมจงได้ มาร่วมทำบุญร่วมกุศล ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินเอาเจริญพร